โอกาสของทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการคว้าตั๋วไปโอลิมปิกปารีสที่ฝรั่งเศสนะคะในปี 2024 ยังมีโอกาสไหมวันนี้ขอมาเล่าแบบเห็นภาพให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะก่อนที่จะมีการแข่งขันรายการเอเชียนเกมนะคะหลังจากที่เราจบการแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือกนะคะไทยทำผลงานได้ดีที่สุดคืออันดับ 4 ของกลุ่มนะถึงแม้ว่าถ้าทุกคนมองนะการแข่งขันของแต่ละทีมอาจจะแข่งทั้งหมด7นัดใช่ไหมคะเราแพ้3นัด ติดเลยใน3นัดแรกหลังจากนั้น4นัดหลังเราชนะรวดเราชนะมากกว่าแพ้แต่ทำไมโอ้โหคะแนนก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่าทีมที่เราแพ้นะคะเป็นทีมที่อันดับสูงๆทั้งนั้นคือการแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือกเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้นะเราต้องชนะทีมที่อันดับสูงใน4ทีมที่เราจะเจอก็คือเยอรมนีสหรัฐอเมริกาอิตาลีและโปแลนด์ชนะสักประมาณ 2-3 นัดซึ่งก็เป็นไปได้โอกาสทุกทีมก็เป็นไปได้นะคะแต่ไทยก็ชนะเพียงโปแลนด์เท่านั้นแล้วก็ชนะ3นัดติดเกาหลีใต้โคลอมเบียสโลเวเนียนะคะรวม4นัดที่ชนะแต่ก็ยังไม่เพียงพอในการคว้าตั๋วไปโอลิมปิกในรอบโอลิมปิกคัดเลือกนี้ 6 ทีมที่ได้เข้ารอบไปโอลิมปิกในการแข่งขันที่ผ่านมานะคะนั่นก็คือโดมินิกันเซอร์เบียตุรกีบราซิลสหรัฐอเมริกาโปแลนด์อีกทีมหนึ่งก็คือเจ้าภาพฝรั่งเศสนะคะก็ยืนรอโดยที่ไม่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันนะคะทั้งหมดถ้ารวมจริงๆนะเวลานี้ก็คือ6ทีมของแต่ละกลุ่ม A B C นะคะรวมกัน6ทีมแล้วก็อีก1ทีมก็คือเจ้าภาพรวม7ทีมแล้วในการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ปารีส 2024 จะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด12ทีมตอนนี้เข้าไปแล้ว7ทีมเหลืออีก5ทีมเหลือโควต้าอีก5ทีมเท่านั้น จะคัดเลือกต่อจากนี้นะจะคัดเลือกจากคะแนนอันดับโลกหรือว่า World Ranking ทั้งหมด ซึ่งเกณฑ์การคัดเลือกนะคะคือ 1. ทีมอันดับคะแนนสะสมอันดับโลกหรือว่า World Ranking ของทวีปที่ยังไม่ผ่านรอบคัดเลือกก็คือยังไม่ผ่านรอบที่เราเพิ่งแข่งจบไปและ 2. ทีมที่มีอันดับโลกหรือว่า World Ranking สูงที่สุดที่ยังไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายด้วยนะคะแนนอันดับโลก World Ranking เนี่ยแต่ละทีมที่ยังไม่ได้เข้าโอลิมปิกนะจะเก็บคะแนนในรายการสุดท้ายและจะตัดคะแนนหลังจบรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในรอบแรกนะไม่ได้ผ่านเข้าไปสู่ final รอบ8ทีมนะคะในรอบแรกที่เราจะแข่งประมาณแบบ ทุกทีมอะที่เยอะๆเลยอะประมาณ 12-13 แมตช์การแข่งขันเลยใช่ไหมจะเก็บคะแนน อันสุดท้ายในวันที่17มิถุนาปีหน้า ก็คือหลังจบ VNL รอบแรก และก็ตามข้อตามเกณฑ์ที่ 1 นะ คือ ทีมจากทวีปที่ยังไม่ผ่านรอบคัดเลือก ที่เราแข่งไปเนี่ย มีทั้งหมด 2 ทวีปนะเวลานี้ นั่นก็คือตอนนี้เอเชียยังไม่ผ่านเข้าไปเลย ไทยจีนญี่ปุ่นไม่มีใครติด 2 อันดับแรกรายการที่ผ่านมาเลย และทวีปแอฟริกา ดังนั้นณเวลานี้ ทีมที่มีอันดับคะแนนสะสมอันดับโลกเนี่ย World Ranking สูงที่สุดของทวีปเอเชียและแอฟริกานะ ก็คือ 1. จีน 2. เคนยา อันนี้คือตามเกณฑ์ข้อที่ 1 เลยนะ จีนจะมีสิทธิ์เข้าโอลิมปิก แล้วก็เคนยาจะมีสิทธิ์เข้าโอลิมปิก จีนจากทวีปเอเชีย เคนยาจากทวีปแอฟริกา หลังจากนั้นเหลืออีก 3 ทีมเท่านั้น 3 ทีมจะมาเข้าในเกณฑ์ที่ 2 คือทีมที่มีคะแนนอันดับโลกสูงที่สุดที่ยังไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ตอนนี้ทีมที่ยังไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายคือทีมอันดับที่ 5 อิตาลี ทีมอันดับที่ 9 ญี่ปุ่น และทีมอันดับที่ 10 เนเธอร์แลนด์ นี่คือแนวโน้มณเวลานี้นะ แต่ เกณฑ์ข้อที่ 2 เนี่ยที่นับคะแนนอันดับโลกเนี่ย ทุกทีมเนี่ยยังมีเวลา เพราะจะตัดรอบตัดคะแนนในการแข่งขัน VNL ปีหน้า ดังนั้นตอนนี้สาวไทยอยู่อันดับที่ 13 ของโลก และทีมที่มีแนวโน้มเข้าสู่โอลิมปิกในปีหน้าคือทีมไม่ต่ำกว่าอันดับที่ 10 ดังนั้นถ้าสาวไทยขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10 ได้ มีโอกาสแทบจะ 98% เลย ที่ได้เข้าโอลิมปิกเลย 99 ด้วยซ้ำอ่ะได้เข้าเลย แต่คะแนนอันดับที่ 10 ณ เวลานี้คือเนเธอร์แลนด์นะ อันดับโลกที่ 10 คือเนเธอร์แลนด์ มีคะแนนอันดับโลก 287 ไทยตอนนี้อันดับ 13 มีคะแนน 222 ห่างกันถึง 60 คะแนน ดังนั้นการที่จะไปโอลิมปิกปีหน้า เราต้องแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในเดือนพฤษภาคมที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานแล้วใน 12 เกม 12 แมตช์การแข่งขัน ต้องชนะให้ได้มากที่สุด เพื่อเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด และ ก็ไม่อยากจะพูดว่าและแบบนี้นะทุกคน และภาวนาให้ทีมอันดับ 12 เยอรมนี 11 แคนาดา และ 10 เนเธอร์แลนด์เนี่ย ประมาณว่า ภาวนาว่าให้เขาแบบ อาจจะแพ้บ้าง และให้เราชนะมากกว่าเขาอะไรประมาณนี้ คะแนนเราก็จะขึ้นได้ไว โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องชนะก็ได้ แต่เขาแพ้ เขาจะค่อยๆลงมาคะแนนจะค่อยๆลงมา เราก็จะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ แบบนี้นี่คือเกณฑ์ณเวลานี้ต่อจากนี้ที่ไทยจะคว้าตั๋วไปโอลิมปิก 2024 อีกนิดเดียวจริงๆ ไทยอันดับ 13 ถ้าขึ้นมันอยู่อันดับ 10 ได้ โอ้โห 99% เลยทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ให้สาวไทยทำผลงานให้เต็มที่ เพราะอะไร รายการต่อไปเอเชียนเกมนะคะ รายการใหญ่เลย แล้วก็นักกีฬาแข่ง 12 คนก็ถือว่าเต็มคาราเบลเต็ม steam เลยอะหลังจากนั้นนักกีฬาทุกคน จะฉีกไปลีกของแต่ละประเทศและไปลีกญี่ปุ่นและตัวหลักปีนี้ไปญี่ปุ่นแทบจะโอ้โห เยอะเลยนะ เพียวบิ๋ม บีมเตย ส่วนพรพันธ์วิภาวีโมเมไปลีกเกาหลีใต้ คือหลังจากเอเชียนเกมทุกคนจะไปลีกและ หลังจากลีกเสร็จเนี่ยแหละ ทุกคนก็จะกลับมา VNL ต่อดังนั้น สภาพร่างกายสำคัญที่สุดเลยนะเวลานี้ขอให้สาวไทยทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็รักษาสภาพร่างกายให้ฟิตให้ firm อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าการแข่งขันก็หนักจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าเป้าหมายในการคว้าตั๋วไปโอลิมปิกของสาวไทยเนี่ย ทุกคนยังมีอยู่ตลอด ทุกคนอยากคว้าตั๋ว สมาคมอยากคว้าตั๋วนักกีฬาเนี่ยอยากคว้าตั๋วไปโอลิมปิกให้ได้สักครั้ง ดังนั้น 60 คะแนนนี้ ก็เขาก็จะลดลงมา เราก็จะเพิ่มขึ้นไปเท่านั้นเอง เชื่อว่าเป้าหมายของสาวไทยที่ตั้งหวังไว้ ที่วาดหวังไว้ที่ ทำฝันไว้เนี่ย จะทำได้มั่นใจแบบนั้นนะคะ แฟนๆและบอลมั่นใจไหม ในเกณฑ์ที่แอดบอกไป มีสิทธิ์เลยมีโอกาสมากๆอ่ะขอกำลังใจให้สาวไทยกันหน่อย เล่าสู่กันฟังขอคนละหนึ่งประโยคให้กำลังใจทัพสาวไทยกันหน่อย เพราะต่อจากนี้พวกเธอนี่ ลุยลีกเต็ม steam เลยนะคะ ต้องรักษาสภาพร่างกายแบบเยอะมากๆ ต้องดูแลตัวเองแบบเยอะมากๆ ขอกำลังใจให้พวกเธอชื่นใจหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์นะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกรายการต่อไปเอเชียนเกมนะคะ สาวไทยจะเริ่มแข่งวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะ ห้ามพลาดนะคะ ขอคนละหนึ่งประโยคเป็นกำลังใจให้สาวไทยหน่อยค่ะ